ค่ะจังหวัดเชียงใหม่เองก็ได้หารือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อเตรียมความพร้อมในการก่อสร้างที่ทำการของตำรวจภูธรภาค 5 แห่งใหม่ค่ะ ที่ห้องประชุมพระพุทธประธานยศบารมีตำรวจภูธรภาค 5 นายทศพลเผื่อนอุดมผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่และพลตำรวจตรีสุทธิพงษ์เป๊กทองรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 5 นายศิวะธรรมิกานนท์รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ได้ประชุมร่วมกับส่วนราชการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องประเด็นเตรียมความพร้อมการก่อสร้างที่ทำการตำรวจภูธรภาค 5 แห่งใหม่ที่ตำบลหนองหานอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่ภายหลังได้รับการจัดสรรงบประมาณมาแล้วที่ประชุมได้ติดตามการออกแบบผังการก่อสร้างอาคารบัญชาการและอาคารส่วนประกอบอาทิอาคารจอดรถอาคารที่พักอาศัยและอาคารอเนกประสงค์
รวมถึงได้มีการติดตามขอใช้ที่ดินในเขตป่าสงวนป่าสันทรายเพื่อขอใช้ประโยชน์เป็นที่ตั้งของกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ 33 และกองกำกับการปฏิบัติการพิเศษกองบังคับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรภาค 5 รวมไปถึงการขอให้มีการใช้พื้นที่ราชพัสดุสำหรับการก่อสร้างบ้านพักสวัสดิการตำรวจภูธรภาค 5 ขณะเดียวกันนะครับได้มีการหารือถึงการขยายถนนบริเวณโดยรอบการขยายเขตประปาไฟฟ้าเพื่อให้การก่อสร้างเป็นไปด้วยความเรียบร้อยซึ่งในภาพรวมการดำเนินงานอยู่ในขั้นตอนของการออกแบบและทำการขออนุญาตใช้พื้นที่ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ได้มีการเน้นย้ำให้ทุกภาคส่วนราชการที่เกี่ยวข้องดำเนินการอย่างเร่งด่วนเพื่อให้โครงการนี้บรรลุตามวัตถุประสงค์ในระยะเวลาที่กำหนดด้วยนะครับ
ค่ะเพราะว่าที่ผ่านมาก็ประสบปัญหาเกี่ยวกับน้ำท่วมใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมก็